สวัสดีนะคะ สวัสดีเช่นเคยนะคะพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ช่องน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ หรือว่าผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่ก็อยู่คนเดียวอีกเช่นเคยกับสองสาวของเรานะคะ ดูนาตยางอนคุณแม่นะคะ <laughs> นาตยา นาตยา มานี่มา หันหน้ามาแล้ว ไม่งอนเลยแม่มีกล้วยมาให้นี่ เมื่อวานนะคะ ก็มีผู้ใจบุญนะคะ คุณแป้งนะคะ เอฟ ซี ของน้องใหม่นะคะ เอฟ ซี น้องใหม่ Family นะคะ เมื่อวานครอบครัวของเราก็ได้ไปเจอกันนะคะ ที่ไปดูน้องใหม่กำลังจะคลอดนะคะ แต่ยังไม่ได้คลอดนะคะ วันนี้คุณพ่อก็ได้ไปทำงานนะคะ ก็ขอขอตัวไปทำงานก่อน เพราะว่าน้องใหม่คงก็อีกดูไปเรื่อยๆอะค่ะ ช่วงนี้นะ คุณแม่ก็ไม่มีใครดูแลสองสาว คุณแม่ก็มาดูแลเองเลย ก็เมื่อวานก็ได้มอบคะแนนให้สองสาวของเรานะคะ คุณแม่ก็ได้ซื้อกล้วยนะคะ หนูนาตยางอนหนูนาตยางอนแม่ไม่สนใจกล้วยเลยนะคะ นาตยาเป็นอะไร แม่อยู่ด้วยแล้วไงลูก เอากล้วยไหมนี่กินกล้วยมา มากินกล้วยมา นาตยาสวัสดีค่ะก่อนเร็ว นาตยามามามาสวัสดีค่ะก่อน หนูแม่วาสนากินกล้วยแล้วเนี่ยเร็วเร็วแม่เอากล้วยมาให้เนี่ย ไม่เอาเหรอ งอนนะคะ งอน เนี่ยเนี่ยมากินกล้วยกับแม่เร็ว นาตยา งอนนะคะ งอนมีงอนนะคะ ไม่สนใจกล้วยเลยนะคะ วันนี้คุณแม่ก็ง้อพาเล่นยางรถนะคะ ก็ง้อกันไปพักหนึ่งงอน เอากล้วยมาง้อก่อน ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ คุณแป้งนะคะ ผู้ใจบุญนะคะ เอฟ ซี ของน้องใหม่ Family นะคะ ก็ได้มอบคะแนนนะคะ ให้เราซื้อกล้วยให้สาวๆนะคะ คุณแม่ก็จะป้อนกล้วยให้นะคะ เดี๋ยวเทให้เลยดีกว่านะ นาตยา สวัสดีค่ะก่อนลูก แหมหายงอนแม่แล้วใช่ไหม หายงอนแล้ว หายงอนแล้วใช่ไหมคะ ไหนสวัสดีค่ะสวยๆก่อนลูกสวัสดีค่ะ นาตยาเก่งจ้าคุกเข่าลงโอ้เดี๋ยววันนี้แม่อยู่ด้วยทั้งวัน อ่ะแม่ป้อนกล้วยอ่ะ กินกล้วยอร่อยเลย คุณแม่ก็จะอยู่กับสองสาวนะคะ น้องแล้วก็น้องแก๊ปนะคะ น้องแก๊ปนะคะ <laughs> ลูกๆก็ไปโรงเรียนกันหมดแล้วนะคะ คุณพ่อก็ได้ไปทำงานนะคะ ก็คงเป็นช่วงเย็นนะคะ ถ้าถ้าน้องใหม่ยังไม่คลอดนะคะ ถ้าน้องใหม่ยังไม่คลอดก็เป็นช่วงเย็นนะคะ ที่เราจะ เดี๋ยวคุณแม่เทให้เลย เราจะไปดูอีกครั้งนะคะ อ่ะเดี๋ยวแม่เทให้ให้เลย นี่ให้เลย นี่ให้ใครป้อน ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแป้งผู้ใจบุญนะคะ ที่ให้อาหารสาวๆให้เราได้ทานนะคะ เดี๋ยวเทให้เลย เทให้เลย กินกินค่อยๆกินนะ อย่าเล่นนะ ค่อยๆกินอย่าแย่งกัน สาวๆของเราก็ได้ทานกล้วยอร่อยๆนะคะ แสงจะแสงแดดไปนิดนึงนะคะ คุณแม่ก็วันนี้ก็คงมีเวลานะคะ แต่ถ้าลูกสาวเลิกเลิกช่วงบ่ายๆนะคะ คุณแม่ก็อาจจะไป ไปไปให้กำลังใจน้องใหม่อีกครั้งนะคะ ก็ช่วยกันลุ้น <laughs> ลุ้นเหมือนกัน สองสาวของเราก็ได้ทานกล้วยอร่อยเลยวันนี้ ดูนาตยานะคะ กระจายยางรถ เดี๋ยวคุณแม่เล่นด้วยนะนาตยามีงอนนะคะ งอนเอาน้ำตาไหลนะคะ น้ำตาไหลนี่ไม่ใช่น้ำตาไอ้นี่นะคะ นี่น้ำตางอนงอนคุณแม่นะคะ ไม่ใช่น้ำตาว่าเจ็บตาหรือว่าอะไรนะคะ น้ำตาที่เขาร้องไห้นะคะ งอนเพราะว่า เมื่อวาน เมื่อวานก็ คุณแม่ก็ไปทั้งวันเลยเมื่อวาน <laughs> คุณแม่คุณพ่อไปทั้งวันเลย ก็กลับมากันค่ำๆนะคะ เมื่อวานก็เหมือนน้องใหม่เบ่งบ่อยๆ ก็เลยอยู่เป็นเพื่อนก่อน แต่เมื่อคืนก็ไปสังเกตอาการแล้วนะคะ ก็ไม่คุณแม่คิดว่าไม่เกิน ไม่เกินวันสองวันนี้นะคะ ก็รอลุ้นกันนะคะ สองสาวของเราก็ได้ทานอาหารอร่อยๆเลย นาตยาหายงอนคุณแม่แล้วคุณแม่ก็คงพาเล่นล้อยางเหมือนเดิมนะคะ คือให้ลูกสาวคนโตดูให้นะคะ เมื่อวานน้องกวางก็ไม่อยู่ คุณพ่อก็ไม่อยู่ <laughs> ดูไปแล้วไปเล่นยางรถแล้วอิ่ม หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอนาตยาจ๋า นาตยาจ๋าหมดแล้วเหรอคะ อู้ยางรถใครเยอะจังเลยอ่ะลูก นาตยาชอบมาเยอะจังเลย ของนาตยาหมดเลยเหรอคะ นะคะ ดูหน้านาตยานะคะ ตัวนี้ก็ของนาตยาใช่ไหมคะ ไหนไหนตัวไหน ไหนตัวไหนน้องนาตยาชอบมาใหม่ตัวไหนคะ ไหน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 ตัวไหนเอาให้แม่ดูหน่อยเร็ว ไหนไหนตัวไหน ไหนหนูจะให้แม่แย่งตัวไหน ไหนนาตยาจะให้แม่แย่งตัวไหนหยิบมาแล้วหยิบมาไหนไหนหยิบมา ไหนไหนตัวไหนหยิบมาเร็วเดี๋ยวแม่แย่งเอาเร็วๆงอนอยู่นะคะ งอนงอนคุณแม่อยู่นะคะ ดูเขาทำนะคะ โอ้โอ้ไม่งอนนะคะ ไม่งอนนะ เดี๋ยวน้องใหม่คลอดแล้วคุณแม่ก็จะอยู่กับหนูนะคะ ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง รักรักสองสาวเรารักสองสาวเราไม่ทิ้งค่ะ ไม่ทิ้งจ้าจ้ารัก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 ขำคุณแม่นะคะ แม่ไม่ไปหรอกวันนี้แม่ไม่ไป ค่ะค่ะรัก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  ไหนไหนไหนจะให้แม่เอาห่วงไหนวะ ไหนเล่นห่วงไหนดีวะเอาเล็กๆดีกว่า เอาเล็กๆนะเอาเล็กๆเอาเล็กๆตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอ๊ <laughs> มีงอนนะคะ มีงอนด้วย นาตยาเขารู้เรื่องนะคะ เขาเป็นช้างตัวโตแต่ใจเขาเหมือนเด็กนะคะ นาตยาเขาจะอยู่กับคนผูกพันกับคนมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ เราก็ได้เลี้ยงได้ดูแล ถ้าเป็น บางเชือกเขาจะเปลี่ยนมือเลี้ยงนะคะ แต่นาตยานี้คือเป็นช้างของมรดกก็จริงแต่คือครอบครัวของ คุณแม่กับคุณพ่อนะคะ ได้เลี้ยง ได้ได้ดูแลแต่นาตยานะคะ คุณแม่ก็กับคุณพ่อได้ดูแลนาตยามาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ คือไม่ไม่มีใครมาเปลี่ยนเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงกันเองแบบนี้นะคะ ถ้าคุณพ่อไม่ว่างคุณแม่ก็จะดูแลแทน บางทีก็ลูกๆนะคะ แม่วาสนาก็ไปแล้ว แม่วาสนาคะ ไปไหนไปไหนคุณแม่ก็เอามาไว้ใกล้ชิดนะคะ คุณแม่ก็เอามาไว้ใกล้ชิด เพราะว่าถ้าอยู่ใกล้ชิดคุณแม่คุณแม่ก็จะได้โยนโยนอาหารให้เรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าโยนเยอะเขาอาจจะเล่นนะคะ แม่วาสนามาเข็นรถเข็นทำไมอ่ะจะกินอะไรอีกหมดแล้วกล้วยหมดแล้วเดี๋ยวเอาต้นสับปะรดให้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเล่นกันเนาะสายๆเราค่อยเล่นกันนะคะ สายๆเราค่อยเล่นกันนะคะนาตยา <laughs> เขาจะนิสัยเหมือนเด็กมากเลยนะคะนาตยา ขี้อ้อนนะคะน่ารัก ถึงเป็นถึงเขาจะเป็นตัวโตนะคะผ่านการมีลูกมาแล้วแต่นิสัยเขาเหมือนเด็กขี้อ้อนขี้แบบ ให้เราเอาใจนะคะนาตยา กัดหม่ำกัดหม่ำกัดหม่ำ <laughs> รักแม่ไหมรักแม่ไหมนี่นาตยารักแม่ไหมจ๊ะ ไหนรักแม่บอกสิรักแม่บอกสวัสดีค่ะก่อนรักแม่สวัสดีจ้าก่อนไหนรักแม่ชูงวงหน่อยรักแม่ไหมคะ รักรักมากไหม รักมากไหมคะ มากไอ้จุ๊บจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บจุ๊บแม่ก่อนไหนจุ๊บจุ๊บแม่ รักมากรักมากนะคะรักมากรักคุณแม่มากโอ้ยนาตยารักแม่มาก <laughs> ก็คุณแม่ก็ตอนที่นาตยาคลอดลูกนาตยา มีน้องแล้วนะคะก็อยู่ประมาณสิบหก สิบเจ็ดปีแล้วที่จากจากที่เอาออกจากนาตยาไปนะคะ คุณแม่คุณแม่คุณพ่อแล้วก็แม่คุณแม่แฟนนะคะแล้วก็หลานนะคะเราเราทำคลอดกันเองเลย <laughs> เพราะว่านาตยาเรารู้ใจนะคะเขาก็จะไม่ค่อยดุร้ายเท่าไหร่นะคะเราก็ทำคลอดให้เขาก็มารอลุ้นกันนะคะว่า นาตยาผสมผสมแล้วช่วงเดือน กันยานะคะช่วงเดือนกันยานาตยาผสม ผสมกับพ่อควานเดียวกันนะคะไอ้พังเดียวกันกับ น้องใหม่นะคะ ผสมกับ พายพายแม่คุณแม่ก็จำชื่อไม่ได้ <laughs> ก็ผสมแล้วแต่รอลุ้นนะคะ ว่านาตยาจะจะจะมีน้องให้หรือเปล่านะคะ เพราะว่านาตยาผสมติดยากมากนะคะ หลังๆมาตั้งแต่ได้ลูกเชือกหนึ่งแล้วก็ไม่ติดให้คุณแม่เลย คุณแม่ก็ผสมมาบ่อยๆแต่ส่วนคุณแม่วาสนานี่ก็คุณแม่ก็ผสมก็จะครบ จะครบวัน วันที่สิบเก้านี้ครบยี่สิบสองเดือนนะคะยี่สิบสองเดือนก็ ก็รอลุ้นว่าจะมีโชคกับเขาไหมแต่ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ยังรักคุณแม่เหมือนเดิมนะคะรักคุณแม่เหมือนเดิมก็จะสู้คุณแม่จะเอารถเข็นไปทำอะไรอ่ะ น่าจะให้คุณจะให้ไปเข็นเอาสับปะรดเหรอ <laughs> หิวแล้วนะคะหิวเมื่อเช้าคุณพ่อก็ได้ย้ายไปนู่นตรงนู้นนะคะ ก็คุณแม่ก็เพิ่งไปถอดมาตรงนี้จะแฉะนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเป็นดินแบบดินแข็งๆนะคะ ก็จะแฉะนิดนึงถ้าเขาเยี่ยวใส่นะคะ มันกว่าจะแห้งเราก็ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็บ่ายๆนะคะช่วงแดดออกมันก็จะส่องมันก็อาจจะแห้งนะคะคุณแม่ก็เอามาไว้ตรงนี้ปกติคุณพ่อจะเอาไปไว้ตรงนู้นนะคะ แต่คุณแม่คือเอาเอาความใกล้ชิดดีกว่าค่อยๆโยนให้เพราะว่าถ้าโยนให้เขาเยอะ เขาก็จะกินด้วยเล่นด้วยคุณแม่ก็เอาไว้ใกล้ชิดกับคุณแม่ให้สองสาวอยู่ใกล้ชิดคุณแม่เวลาเอาน้ำหรือว่าเอาอาหารให้ก็จะเอาให้ง่ายๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจครอบครัวของเรานะคะน้องนาตยาแม่วาสนานะคะยังไงนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดแชร์ให้ครอบครัวของเรานะคะฝากครอบครัวของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะเราอาจจะเป็นช้างตัวโตแต่มีความน่ารักอยู่ข้างในนะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครอบครัวของเราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะนาตยาสวัสดีค่ะก่อนลูกไหนสวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อนนาตยาบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายบ๊ายบายพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะอย่าลืมนะคะฝากแชร์ให้ด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ